บรรยากาศยามเช้าของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เช้าวันศุกร์ที่1 สิงหาคม 2568จังหวัดน่านเมื่อคืนก็ยังมีฝนตกนะครับมีฝนตกหนักพอสมควรอยู่นะพี่น้องนะแล้วก็เพิ่งจะผ่าน มหาอุทกภัยใหญ่ครับหลายท่านที่ติดตามข่าวสารจาก ช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับโดยเฉพาะ TikTok นี่เห็นเลยนะครับในตัวเมืองน่านนี่ โหแทบเป็นเมืองแบบ ถนนทุกสายบ้านเรือนทุกหลังร้านค้าทุกแห่งครับพังพินาศนะพังพินาศเลยครับ น่าเห็นใจมากนะครับก็ ค่อยๆฟื้นฟูไปนะฮะส่วนตลาดวัวก็คงจะมีวัวเข้ากันน้อยหน่อยช่วงนี้นะครับพ่อค้าก็ได้รับผลกระทบกันหลายหลายท่านเหมือนกัน เนี่ยฮะ แต่ว่าตลาดห้วยท่างนี่เป็นเล็กอยู่แล้วครับเล็กมีวัวเข้าซื้อขายไม่มากแล้วก็เป็น ประมาณชุมนุมวัวเล็กๆนะครับ ก็มาซื้อมาขายกันนิดๆหน่อยๆผมเองก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วตลาดแห่งนี้ก็ เนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะครับร่มรื่นแล้วก็มีอยู่ในป่าชุมชนก็เลยอาจจะมีเสียงพวก จิ้งหรีดอะไรเข้ามาใน วิดีโอเยอะหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้วัน หวยรัฐบาลออกก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนิดๆหน่อยๆนะครับตามสมควร เหตุการณ์ทางอีสาน ที่มีปัญหากับทางเขมรก็อาจจะค่อยๆคลี่คลายไปก็ขอให้ ได้กลับมาทำมาหากินกันนะครับพี่น้องทุกท่านเอาละตามพี่ต้อมไปดู กาดวัวห้วยท่างวันนี้กันครับ พ่อสนบ้านดอนสะเปืออำเภอเชียงกลางเอามา3ตัวนะครับวันนี้นี่ เป็น1คู่แม่ลูกบวก1แม่สาวนะครับคู่แม่ลูกนี้นะ คู่แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่เขาเป็น ไทยใหญ่ลูกเป็นลูกผสมแจ่มนะครับ แม่เขานี่ประมาณสัก น่าจะได้เมตร 3หรือหย่อนหน่อยฮะลูกตัวผู้ งามดีหนังหนานะแม่เขานะครับ คู่แม่ลูกคู่นี้ลูกตัวผู้นะครับลูกประมาณเมตร 10 เซน บวกแม่สาวแม่นี้ แม่สาวไว้พร้อมผสมลูกผสมนะครับ ตัวนี้ก็ เกินเมตร 25พ่อสนท่านเปิดราคา ไว้สูงเหมือนกันนะครับเปิด3ตัว 32,000 บาทเอาถ้าเอาเฉพาะแม่สาวแม่นี้หมื่นถ้วน คือ ราคาวัวที่ซื้อกันไปในช่วงก่อนสงกรานต์อ่ะมันเป็นราคาที่ดีดขึ้นมาในช่วงนั้นแล้วก็เนี่ยฮะพอนำออกมาปล่อยก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> เข้าใจได้เนาะ อันนี้ ยังไงก็ขาดทุนครับถ้าซื้อช่วงก่อนสงกรานต์ที่ช่วงก่อนสงกรานต์ที่ราคามันดีดขึ้นไปแล้วมาขายช่วงนี้นะ ราคาก็จะเปิดสูงแบบนี้ก็ลองต่อรองดูฮะจะแยกยังไงก็ ถ้าเอาเฉพาะตัวนี้ท่านจะเอา 11,000ถ้าเอา3ตัว 32,000 บาทอ๋อ นี่ ราคาวัวแม่ครึ่งปีแรกของปี68นี่สวิงแบบแม่สวิงแบบคาดไม่ถึงเลยครับ สวิงแบบก่อนสงกรานต์นี่ราคาดีขึ้นไปอยู่แป๊บเดียวนะแล้วก็เทกระจาดเลยหลังจากนั้นโอ้โหเอาละวันนี้ผมเริ่มรายการตรงนี้นะครับลุงสนเจ้าของวัว3ตัวนี้อยู่บ้านดอนโสเปืออำเภอเชียงกลางครับ นี่เป็น องเป็นวัวแค่นะพี่น้องนะผมถ่ายที่กาดป่าหัดไปทีหนึ่งนะงัววิทวนบ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับ สูงประมาณ มีท่านหนึ่งโทรหาผมว่าให้พี่ต้อมประมาณความสูงดีๆผมประมาณตัวนี้นะ50 เซน60 เซนเนาะเต็มที่เลย60 เซน นะครับตัวนี้อุ้ยท้วนเปิด10,000นะครับวัวมีสไตล์ <laughs> วัวแคะ10,000อันนี้เป็นราคาเปิด ลองเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์อุ้ยท้วนนะครับเจ้าของวัวท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผา แค่นะทุกท่านนะ60 เซนเนาะ ก็นี่ อายุอานามนี่ ฟันเท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย เอา วัวแค่นะครับ เปิดราคา11,000ครับ นี่ห้อยเชียน เอาควายมาขาย3ตัว โอ้ไอพื้นที่ตลาดนี่มันกว้างครับหลายท่านก็เอาวัวควายมาแล้วก็ผูกหาเล็มหญ้าก่อน หาเล็มหญ้าก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถามสัก ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับแม่เดี๋ยวนี้ควายถูกมากนะครับควายถูก ตัวนี้เท่าไหร่ครับแบบนี้ท่าน 12,000
ได้กินไหม
นี่นะ 12,000 บาทอ๋อจูงไปหาเล็มหญ้าก่อนใจเย็นๆ แม่นาง ถ่ายไกลๆไม่ใช่อะไรครับจะได้เห็นอีก2ตัวบนรถด้วย แบบนี้ 12,000 ไอตัวบนรถตัวเท่าไหร่ครับผม ตัวนี้ 12,000นะทุกท่านนะท่านไหนหา ควายไปงานไปอะไรอย่างเงี้ยนะห้อยเชียนท่านก็มีรถวิ่งส่งด้วยตัวข้างบน2ตัวเป็นแม่สาวนะครับ อันนี้ ตัวละ 8,500 บาทสูง เดี๋ยวนะฮะรูลงรถ ผมตีว่าประมาณเมตร 10 เซน ตัวโน้นประมาณเมตร 20เมตร 25แม่นาง แม่สาวคู่นี้เขาคู่กันดีด้วยนะดูแล้วนี่น่าจะ เลี้ยงก็ได้เหมาะนะแบบนี้8,500 บาทตัวละนะครับ โอ้โหท้ายมันสูง <laughs> ชั่งใจก่อน ชั่งใจ ปั๊บเอาละประมาณเมตร 10 เซนครับผมเอาละ ชอบควายเซตนี้ก็ห้อยเชียนบ้านปะลานตำบลปัวอำเภอปัวนะครับ งัวห้อยตู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวนะครับ วันนี้มาสี่หนุ่มนะฮะสองคู่นะฮะคู่นี้นะฮะนี่วัวลูกผสม สายเลี้ยงหน้าฝน ตัวนี้ก็1.25 เมตรตัวโน้นก็1.25 เมตรนะครับ วัวลูกผสมหนุ่มสองตัว ห้อยตู่ท่านเปิด 26,000 บาทคู่นี้ นี่คู่นี้นะ 26,000 บาท ก็ราคานี้ราคาให้ต่อนะครับ ราคาให้ต่อเดี๋ยวมีอีกคู่หนึ่งนะผมขออนุญาตเดินเลยโน้นนะครับ เจ้า เล่ นี่คู่นี้นะครับ วัวลูกผสม เล่ไทยบวกวัวลูกผสมมั่น คู่นี้เปิดราคาดีผมว่านะท่านเปิด 17,000 คู่นี้ ตัวละ 8,500 บาทอะ ความสูงอยู่ประมาณเมตร 20หรือหย่อนหน่อย นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็มีมิติน่ามองครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย ผู้หนุ่มสองตัวเปิด 17,000 อยู่ที่ราคาต่อคู่นี้นะครับ ก็ต้องเป็นสายเลี้ยงเนาะราคาแบบนี้นะครับ สองคู่ คู่ละ 26,000 กับคู่นี้ 17,000 บาทเจ้าของงัว ห้อยตู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานอำเภอปัวนะครับลองโทรหาท่านตามเบอร์ที่ผมขึ้นนี้นะฮะ นี่งัวพี่เดช นะครับ งัวพี่เดชบ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผาผู้ตัวแม่ตัวผู้เมตร 10เมตร 10เมตร 15ตัวนี้บวกแม่สาวน้อยแม่นั้นเมตร 10เหมือนกัน คู่นี้ท่านเปิด 15,000ตัว 7,500ราคานี้ก็ คือตัวนี้มันใหญ่นะตัวน้ำตาลเข้มเนี่ยใหญ่อยู่ฮะ ถ่ายได้มุมประมาณนี้ก็แต่ตัวนั้นจะเล็กหน่อยเมตร 10ราคาเปิด 7,000ตัวละ7คู่ละ 15,000ตัว 7,500เอา วันนี้ก็ที่ตลาดนี้เขาจะมาเรื่อยๆครับผมวัวมาเรื่อยๆคนซื้อก็มาสายๆส่วนใหญ่เป็น ชาวบ้านในพื้นที่มาซื้อวัว นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับตลาดนี้ก็มีเสน่ห์ของมันนะ อ้าว 15,000ครับคู่นี้พี่สมเด็จนะครับ วันนี้ก็ วัวควายคงจะมาไม่เยอะหรอกครับคงจะมาไม่เยอะแล้วฮะบ้านหลายพื้นที่ยังน้ำท่วมนะครับ อุ้ยทวนท่านเอางัวมาแล้วก็ ผูกหาเล็มหญ้านะครับแบบนี้ 14,000นะครับแบบนี้นะตัวนี้สีแบบจำมากสีล้วนจริงๆนะครับ สูงเมตร 25ได้ตัวนี้นะ เปิดราคาได้สีตัวนั้นนะ 13,500ก็ประมาณ เมตร 25เหมือนกัน13,500 14,000นะ อ๋อเดี๋ยว ไหนห้อยผูกวัวกระจายกระจายผมก็เลยขอดูตัวนี้สิ ตัวนี้ผมว่า 9,000อ่ะตัวนี้ เป็นวัวลูกผสม เนี่ยเอา เนี่ยผอมอยู่นะครับ ผอมอยู่เป็นแม่นางมาแล้วนะฮะเป็นแม่นางสักลูกหนึ่งแล้ว สูงโอ้โหตัวนี้1.3 เมตร นะมันเป็นวัวแข้งขายาว อ่ะแบบนี้ก็ 9,000 บาทนะครับอุ้ยทวนบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับผม นี่น้องคงฮะ น้องคงนี่เป็นเขียงใหญ่ฮะเจ้าของเขียงใหญ่อำเภอปัววันนี้แปลกฮะเอาควายเอาวัวมาขาย <laughs> ปกติมาซื้อ หนุ่มไทย2 ตัว หนุ่มไทย2 ตัวสูงประมาณ1.20 เมตรอายุใช้ได้ด้วยทั้งคู่เลย น้องคู่เท่าไหร่นะ คู่ 15,000ครับผม ใช้ได้คู่นี้ เนื้อตัวดีทั้งคู่ด้วย อยู่ที่ราคาต่อ ตามสะดวกครับตามสะดวกพอดีลูกค้าท่านจะเข้าดู 15,000นะครับผู้หนุ่มไทย2 ตัว เขาคู่กันดีมาก เลี้ยงได้เนื้อได้แล้วนะครับแบบนี้นะ1.15 เมตรได้เนาะไม่ถึง1.20 เมตร 15อยู่ระหว่าง1.15 เมตรถึง1.20 เมตร ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับดีทั้งคู่ นี่ ลองโทรหาน้องคงนะครับพิกัดท่านอยู่บ้านงอนตำบลบรนครอำเภอปัวนะครับ พี่สวัสดิ์ท่านอยู่บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางวันนี้หลายท่านก็นำวัวมาแต่ว่าไม่ได้นำลงรถนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายบนรถ สักเซตหนึ่งนะเนื่องจากว่า ดูลาดราวมันครึ้มนะครับฝนอาจจะไล่แล้วตอนนี้ ตัวเล็กเนี่ยพี่เขาจะเอา 4,500 ผู้หนุ่มน้อย 4,500 ผอมอยู่นะครับ แต่ผมว่าน่าสนใจวัวไซส์ขุน2 ตัวใหญ่นะฮะคู่ละ 36,000 แต่ไม่แน่ใจใหญ่ขนาดไหนนะดูบนรถนะฮะแต่อายุอานามนี่ใช้ได้แล้ว นี่ฮะคู่นี้นะ 36,000 บาท บัวไซส์ขุนนะครับบัวลูกผสมหนุ่มสูงประมาณ ผมกะบนรถเกิน1.25 เมตร เนี่ยดูเทียบกับโครงรถไม่ใช่แล้วนะนี่ อ้าว ก็อันนี้คงจะต้องมาไปดูกับพี่เขาจริงๆเนาะต้องไปดูที่คอกพี่เขา พี่สวัสดิ์ท่านอยู่บ้านศพกรอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับอยู่ตัวอำเภอเชียงกลางนั่นแหละครับบ้านศพกรนะครับก็ เอาละพี่น้องวันนี้เนี่ยผมจะลาทุกท่านด้วย ผมมีภารกิจที่ต้องรีบไปทำนิดหนึ่งนะครับก็ต้องลาทุกท่านด้วยตรงนี้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าพี่น้องสวัสดีครับ